Happy birthday to you, Nittaya.
มาหงเด้อ
เอาลองเบิ่งเฮามันสิเป็นตาคือบ่ Merci.
เป็นเจ้าของวันเกิด Happy birthday
Merci, santé, santé, merci beaucoup.
Merci, Titine.
Bonne fête, anniversaire, santé Mike.
Santé merci santé bye. สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมาพอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษของนิดนะจ๊ะเนาะเป็นวันที่เก้าพฤศจิกาจ้ะพี่น้องตรงกับวันเกิดนิดนะจ๊ะเนาะนิดก็เลยว่าสิเฮ็ดหมูกระทะกินจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะสิเฮ็ดเทื่อแรกมาเบิ่งว่าสิเป็นหมูกระทะให้บ่นะจ๊ะเนาะแล้วก็สิเฮ็ดเมนูอ่าแกงเขียวหวานให้ฝรั่งเพิ่นกินจ้ะมื้อนี้นิดส่วนพี่ดอกไม้มานำก็ลุงโคลดคือเก่าละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดจ้า ไปซื้อของมาของหลายหลายจ้ะพี่น้องซื้อมาเอ่อเฮ็ดเมนูมื้อนี้ละจ้ะ
แม่นิดว่าเลี้ยงงามๆเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงงามๆคือเจ้าของเด้อ
ว่าสิงามให้บ่น้อยแม่เอ้ย
นี่จ้ะพี่น้องมีหมูแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะจ้ะเนาะบ่ได้
แม่นมื้อนี้วันเกิดเพิ่นเจ้าภาพ
เฮ็ดหยังหลาย แม่น
แม่นิด
โอ้ยปลาดอกไม้คือสวยแฮะมื้อนี้
โอ้
เงยหน้าขึ้นให้เบิ่งแหน่หวัดดีพี่น้องแหน่
ย หวัดดีจ้าให้หวัดดีสิเลยว่าเอาหวัดดีจ้าเคยหวัดดีเพิ่นจักเทื่ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
<laughs> จ้าเอา ทรงผมใหม่ จ้า
โอ้ยทรงผมใหม่สามีผู้เก่า
<laughs> กับผู้เก่าก็ดีคือเก่าหั่นล่ะโอ้ยทรงผมใหม่
จ้า โอ้
ปาดอกไม้กับลุงโคลดมาแล้วจ้าพี่น้อง
ย ป้า ป้าดอกไม้ตัดผมเว้ากับร้านหน่อยเนาะเว้ากับน้ำเพชรเนาะ
อืม
เว้ากับร้านอยู่อีกแอกอีกแอกกันเอากรรไกรหนีบสิแบบแหวะเลย
เจิดกันเลยมา
<laughs> หน้ามันจอยแห้งอยากตัดผมปิดหน้าผากมันตอบแห้ง
อืม น่ารักเด้อล่ะ
โอ้ยเฮ็ดไปสันละเท่าแล้ว <laughs> จ้า
นี่มี มีหมูกระทะแล้วก็มีนั่นแกงเขียวหวานจ้ะพี่น้อง
หลายหลายน่ากินปานว่าสิกินเบิดสี่หาคนนึงก็ได้
นี่ แกงเขียวหวานจิ้มแล้วยางแสบเลยนี่
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะอ๋อกับข้าวเจ้าเนาะอืมหอมหอม
แกงเขียวหวาน นี่เบิ่งแน่นี่
หอมกะทิไหม
แม่น
ป๊าดใส่ใส่ตักเบิ่งไหมดูบ่ทันได้ซิม
กะทิยี่ห้อนี่ไหมนี่
ป๊าดสุดยอดเลยนี่ล่ะเอื้อยมักกะทิอันนี้เอื้อยได้กินตอนนั้น
แกงเขียวหวาน
ปีกายนี่บ่ที่คุณสูเพิ่นเฮ็ด
จ้า จ้า
อู้แซ่บหอม
นี่ นี่พี่น้องกะทิยี่ห้อนี่จ้ะอัมพวา
แซ่บอีหลี อันอัมพวาสุดยอดเลยเนาะเอาได้ค่าโฆษณาบ่นี่
แมนนี่ หอมหวาน บอโฆษณาให้ซื้อๆแม่
แต่ว่ามันแซ่บของเพิ่นอีหลีแซ่บอีหลีบ่ได้ย่องกิ่น
นี หมอ
โอ้ได้ของเล่นใหม่ติอีหยังนี่แม่นิด
หมอหมูกระทะเดี๋ยวต้องล่างแล้วก็เอาไปตั้งเดี๋ยวตั้งแล้วจังเบิ่งกันมันเป็นจังได
ป๊าด โอ้ยเฮาสิบ่เป็นหมูบ่มื้อนี้หมอบักใหญ่ ตายตายตายปั่นหิวแล้วเร็วๆเด้อ ลูกหิวล่ะ
ของปั่นพักเที่ยงมากินข้าวบ้านจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไปโรงเรียน เที่ยงกว่าล่ะสิบ่ายล่ะ
มื้อนี้วันเกิดแม่นิดเนาะเฮ็ดเมนูพิเศษ
หมูกระทะ ลองย่างเบิ้ง
อันนี้อันย่างให้แม่นิดเด้อ
อุ้ย
ชิ้นแรกให้ ให้เจ้าของงานวันเกิด
โอ้ยชิ้นย่างไงเลย
จ้า น้องปั่นนี่ให้ให้น้องปั่น
อ่ะเอาลง
ลูกกินบ่นี่
ครับ
อ๋อลูกก็กินบ่ครับนี่ของแม่ป้า
น้องปั่นหิวแห้งน้องปั่นกินแกงเขียวหวานนะ
เขาบ่มักหมูกระทะ
โอ
บ่มักหมูกระทะในกุ้งละลูก
้
เบิ่งนี่กุ้ง
เอาตะเกียบคีบเลยสิหน่อย
จ้าบ่เป็นหยังดอกเพราะมันเฮาก็ย่างฮ้อนอยู่
เอากุ้งย่างให้แม่นิดเด้อนี่เบิ่งแม่ป้าสิย่างให้โอ้ยบ่ได้จับตะเกียบโดนพี่น้องจับแตะมีดกับส้อม
เบิ่งแน่นี่กุ้ง แม่น
<laughs> นี่ของมะม่วงเด้อ
เอาลองเบิ่งเฮามันสิเป็นตาคือบ่
แล้วเจ้าของวันเกิด
อู
โอ้
้
มาอีกจักโต
อืม
<laughs> โอ้ยอยากหัว
ได้
โอ้เอาไปเรื่อยๆเด้อกุ้งผันบ่ลงน้ำซุป
ได้ แม่น ยิงสั่นละบ่เป็นหยัง ได้หม้อหมูกระทะมาใหม่จ้าพี่น้องมามากินนำกันฉลองวันเกิด
ของเล่นเนาะเอาอีกบ่
จ้า
เอาปลาหมึกบ่เอากุ้ง
เอาเอาหมูลงอีกจ้า
เอาหมูเนาะ ให้เพิ่นกินน้ำไปเลย
แล้วก็เอาผักลงน้ำแม่น
อืม
พาเพิ่นอยากกินนำเฮา
ว่าลาพี่ซีเอาซีตอนหมดเนาะ
จ้า
Et c'est très beau la table, tout ça, bravo.
T'as vu? T'as vu comment?
Ouais, merci beaucoup pour l'invitation.
อืม
On est très heureux d'être là pour ton anniversaire.
Merci à vous aussi.
Oui.
<laughs>
Merci.
Chaud.
Oui, merci. Merci Gilbert, merci beaucoup.
Voilà, santé.
เอามือจับ
Santé.
C'est chaud ici.
Oui, oui.
C'est mieux si tu mets là-bas, tu sais.
Euh, comme ça, ça va, oui.
Ouais, d'accord.
Voilà.
Merci beaucoup, dis
เอาลงรถ
จับเลยเนาะ
donc.
ลาครับจับรถว่าเป็นหยัง
มือจับเลยเนาะ
Alors,
ดอกโอ้
Bon anniversaire!
santé, Stéphane.
Bon anniversaire!
Oh!
Happy birthday!
Merci.
Oh!
Merci. Santé.
Santé, merci,
Santé. Merci beaucoup.
Santé Annie, bonne
Titine.
Santé
Santé,
fête, bon
ni merci.
Chouchou.
Merci,
anniversaire.
Santé
Santé Dogmaï.
Gilbert, santé, merci.
Santé à toi,
Santé Claude.
น้องเตปัน merci
Titine. Santé Pan.
โอเค
ไอ้ปากกอดน้อง ปันละเด้
Et merci, on est très content d'être avec vous aujourd'hui.
อ
Oh
Oui, moi aussi.
Merci beaucoup.
bah nous aussi on est contents.
Merci beaucoup.
Merci.
เอาอีก
Santé.
แม่ปากกอดน้องปันละเด้อ
อืม
อืม
Oh, c'est bon, dis donc.
C'est bon, hein?
Ah ouais, tu en as pris combien comme ça?
มันบ่ มันเขา เอามาอีกแล้วเขาบ่มีเกียบตะเกียบ
Moi, je goûte toujours avant
เอามา อีกแล้ว
Ouais, t'as raison, on goûte toujours mieux.
d'acheter
On, on,
Jamais.
ouvre la porte.
Il
เบิ่งหมู
comment?
Voilà, puis comme ça.
เออ
Avec ça?
Ah, tu mets là comme ça, choisis.
Avec Gilbert, on fait comme ça, regarde, voilà.
Ouais, ouais.
Voilà.
นี่อุ้ยกุ้งเฮ
เออ
Ah, les choses, je ne
า
มามองคือ บ่มีถ้วย
pas comme une main.
อี
บ่เป็นหยัง
ถ้วยใส่ซอส เอาว่าเอาแม่ป่าแบบมาให้
จ้ะ
Mais c'est bon cette viande comme ça.
ดูดิว่าน้องปานครับ
ครับผม
Je
D'accord.
je me souviens maintenant หมูกระทะ
<laughs>
C'est vingt ans c'est ชู
T'as donné, t'as donné. Oui, merci beaucoup.
À deux cent vingt-quatre francs.
Ah ouais.
Tu peux, <laughs> tu manges lentement.
Avec parcimonie.
แม่ป่าก็เอาลงน้ำซุปเด้อ
ปลาหมึกอันนั้นลงน้ำซุปเอา เนาะ
Tu sais que la truc.
แซ่บดี
จ้ะ แม่น
<laughs>
เอา
C'est bon นี่หมูกระทะ
Ouais.
C'est bon Claude?
แซ่บหลายเด้อ
C'est tip-top Terryland.
Oui. Oui.
<laughs>
เซอร์ไพรส์จ้าอันนั้นลุงโคลกับน้องปันบอกว่าอ้อนั้นลุงโคลกับป้าป่ายบอกว่าย่างแซ่บเลยหมูกระทะ
แม่น
นี่
น้องปั่นไปเรียนจากโมงนี่
บ่ายโมงยี่สิบนาที
อืม
ดีเพราะว่ามันบ่มีมันหลายเนาะพี่ดอกไม้เนาะ
แต่รู้ แม่นโอเค
นี่
Oui.
โอเค เปล่าตอนนี้หรือตอนยางไงเด้อ
จ้า เจ้าของวันเกิดตัดเค้กเองเลยพี่น้องบ่ต้องมีเทียนนะจ๊ะ
กินเองแล้วว่าบ่ปั่นหมู่พร้อมนะซ่อมเบิ่งเหนียว
แม่น แม่น บ่ต้องมีเทียนและยุคโควิด เอาง่ายๆในครอบในครัวเนาะจ้ะเนาะ น้องปั่นเฮ็ดหยังแมว โอ้โหมือใดก็กอดก็อุ้ม อ่ะหอมเบิงหอมเบิง เฮ้มิกกี้ เฮ้มิมิกกี้ เพิ่นอยากมาบ่ให้มาบ่ให้มา <laughs> น้องปั้น
ครับ
ไว้พ่อมาเกิดมาหมองให้ยัง
อืม
เว้าเถอะลูก
สุขสันต์วันเกิด
<laughs> ให้มาหมองมีความสุขหลา
Oh là là, c'est beau tout ça, dis donc.
ยๆหวี
Happy birthday เด้อแม่นิดมีความสุ
จ้
Happy
ขหลายๆ
า
birthday to
สุขภาพแข็งแรงเด้
you.
อ
จ้า
Happy birthday to you.
โอ้ย
Happy birthday to you, Nittaya.
Happy birthday, happy you, Nittaya, Nit. C'est long, Nittaya. Ça va bien. <laughs> Santé!
Oui. Merci beaucoup, merci.
ลองกับว่าจบ
C'est pas fini la chanson, euh, le chanson.
Non, pas fini la chanson.
Chanson.
Oui.
Bon, alors on recommence alors, hein.
Ok, allez, toi.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday,
Birthday. Happy birthday to
happy birthday, Nittaya.
Merci beaucoup.
Santé!
ตัดเค้กแล้ว
ตัดเค้กแล้วเย้
พิเศษมากเลย พิเศษมากเลยนะวันเกิดตัดเค้กเราจะมาเป่าอันจังมาลอง
เอาเค้กยุคโควิด
Happy Birthday
แมน เอามาเป็นอย่าง Merci beaucoup à vous toutes.
Ah, mais c'est quand même des belles tranches.
Merci, content d'être avec vous,
Oui.
อื
super.
Oui, merci.
ม อืม c'est bon.
C'est joli ce gâteau, dis donc, là.
Oui.
Oh là là.
อืม
ครับผม
เค้กวันเกิดมาหม่องคือกันกับเค้กวันเกิดน้องปั่นเลย
Ouais, très bon.
อืม
ป้าป่าไปสั่งมา
แซ่บ
ตอนแรกป้าป่าว่า สิ
Bah dis donc, tu vois, dire qu'on aurait pu avoir un empêchement en italien.
เฮ็ดเซอร์ไพรส์ อือฮึ
Hum, c'est bête, hein?
Oui.
Et ta moto?
Hein? Non,
Aussi, ta moto.
un empêchement, on n'aurait pas pu être là.
Bah ouais, ta moto aussi.
Ouais, moto, on aurait bougé.
Non, mais une heure pour venir à pied.
<laughs>
จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะเป็นวันพิเศษอีกมื้อนึงของนิดเนาะจ้าเนาะเป็นวันเกิดแล้วก็กินข้าวกันง่ายๆจังพี่น้องเห็นเนาะจ้าเนาะกับป้าดอกไม้ลุงโครดแล้วก็พ่อใหญ่เนาะจ้าเนาะแล้วก็น้องปั่นคือเก่าละจ้ากะขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่อวยพรวันเกิดนิดมาล่วงหน้าเนาะจ้าเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้น้ำจ้าขอบคุณล่วงหน้าเนาะจ้าเนาะจังใดกะหวังว่าทุกคนสิมีความสุขในการดูแลรักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนจ้าพี่น้องแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปละจ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย